อย่างนั้นะเอกไม่ไปเอายังอันนี้นะเอาขี้แกะไปใส่พักบ่ใส่พักเออตักขี้แกะไปแล้วกระจายกันละมือลอยไปน้ำบ่บไม่ได้ลอยเออธรอรมดาอยู่ธรรมดาอยู่เออคือว่าได้ข้าวช่วงนี้นางเอกในที่นอนพระเอกบ่ใจบันอยู่กับำลองกัำลอยบ่อที่นอนก็ธรรมดาถึงขันตอมใจเลยบ่นี่เป็นไข่เป็นดาวเลยบ่เป็นไข่อยู่ไข่ใจอยว่าเรือใดๆไข่แล้ว ยี่ดอย์นั่นตอนนี้ฮอดฉาก,กนางเอกน้นองนางเอกที่ว่าเออกินฮอดพระเอกกินเมื่อนอนบอลับ,บ,บเถื่องนี้ <laughs> พระเอเะก,อก,ออเ,กเ,เอ้ยฟามาเด้อหาเงินได้ลายได้วะหาผีแก็ไปนางเอกเด้อมากันเด้อเอาไอ้แต่เช็ดให้หอกประตูนี่ <laughs> <laughs> นักเตะอเพื่อฮอตนะนักเตะพี่ <Okay. S 2> ตอนนี้นางเอกก็กําลังเดินทางกลับบ้านนะครับท่านผู้ชมนางเอกก็มีความคิดใจลอยนิดหน่อยอาจจะคิดถึงพระเอกที่อยู่ห่างไกลแต่ก็ส่งกําลังใจให้พระเอกทุกวันเขาก็ได้โทรหาพระเอกทุกวัน <c oughs> <c oughs> ตอนนี้ <c oughs> นางเอกก็กินไปด้วยแล้วก็เดินไปด้วย <c oughs> มันจะมีความสุข <c oughs> ถ้าพูดถ,ถึงเรื่องของพระเอก สบายดีและสวัสดีพี่น้องเอซีเบิดสุขสุคนเดอพี่น้องบิดสมองสุบอร์บูวาซิยูฝั่งไทยฝั่งลาวและอยู่ต่างประเทศเดอพี่น้องเดอการยินดีตอนหับทุกคนทุกทานพี่น้องเอ๋ยเ,เข้าสู่ช่องยูทูบของตุสิปันสุขพี่น้องเลยสบายดีงามเล่งเลงเดอพี่น้องเดอน หนาวลมพี่น้องเอ๋อหนาว uh, ลมแลวก็เ uh, ย็นแล้วพี่น้องเอยเนาะลมหนาวมาเยือนแล้วอากาศก็ได้กะ uh, ขอบใจสำหรับเอฟซีทุกคนถูกท่านพี่น้องเอยเนาะที่คอยติดตามชมอะก็เป็นกำลังใจละครเรื่องประเกตมะน,นาวนี้พี่น้องเอยเนาะตอนนี้เรื่องเล่ากำลังฮอตตอนที พระเอกนางเอกจากกันพี่น้องแต่การยังติดตามไปเรื่อยเนาะละครจบลงจังใดพี่น้องตอนนี้กะเป็นช่วงที่นางเอกกะกำลังตอมใจพี่น้องเนาะคิดฮอดพระเอกกำลังตอมใจคิดฮอดพระเอกอย่าคิดลายแน่เนาะกะเดียวกะชีเป็นภูมิกับให่อยมวยคิดฮอดพระเอกพอพระเอกไปด้วยหนาที่เนาะคล้ายแบบ เรียกจาเป็นเนาะแบบว่าแบบทหารนะนะว่าง่ายต้องต้องไปอาป้กองชาตาก้อนเนาะหนาที่หนาที่ต้องมาก่อนอันนี้ก็คือกันแบบว่าต้องเพียหนาที่เนาะต้องแสดงความเป็นลูกผู้ชายพี่น้องเนาะต้องฮึ้เคิมต้องไปปฏิบัติหนาที่นั่นคือการไปหาเงินหนาค้ำพี่น้องเพื่อมาเพื่อพิสูจน์ได้หลายได้น้อยกับบุหู้แต่ต้องพิสูจน์ต้องมีความตั้งใจ ออยากได้นางเอกต้องเห็ดจังใดเนะาะดงป้าเพิ่นก็ปัดปาแบบสั้นวานนี้พอไปแล้วบ้านนี้นางเอกอ,อยู่ในช่วงตรมใจอยในช่วงกินฮอดพระเอกกินบ่ได้นอนบม่รับ,บพี่น้องเอ๋ย <c oughs> ออก็เลยว่าเกิดอาการฟุ้งซ่านเน่หน่อยนึงเนาะโมยกับรลองกับล,อ,บลอยพี่น้องเอ๋อยากไปหันอยากมาน,นี่แต่ค่ะบ่มบ่มบ่เชิงที่ว่า จีพระเอกกระชิขาดการดิทตอ่อได้บนหลพระเอกนี่เ mm hmm. ต้นตัน้นนี่ได้พระเอกไปทำหน้าที่เนาะใจกับนางเอกกะเป็นวู้บ้าบเป็นไข่แน่เป็นไข่ใจแน่หรือว่าอากาศกัะเพี่ยนแน่กบะหู้พี่น้นองไลเนาะแต่เมื่อเช้านี้นางเอกพนว่าเป็นสเปริตหน้าป่าอยู่หน้าหัวหย่าคือว่าไกลเติมประมาณ3กิโลหรือว่า4 mm hmm. เราเหอก้มือแต่ตอนนี้นางเอกกันได้กลับมาแล้วพี่น้องนางเอกกันอยู่ตระหน้านี่แหละเนาะผลมานางเอกมาให้เอาขี้เกบไปใช้พักพี่น้องเลยนาะว่านุา่าตะอ่าแต่ก็ขอขอบคุณขอบคุณเนดะ้วยภรรยาเอฟซีหลายคนที่อยู่เคียงข้างติดตามแต่คนเรื่องนี้เนาะแต่ก็มีหลายท่านที่ช่วยเหลือยื่นมือเข้ามาเนาะถือว่าเป็นภูมิกับเนาะเป็นเสกมคฑา เธอเป็นเทวดานั่งฝ้าเนาะว่าสิเป็นอาเอื้อนน้ำทิพย์บบเนาะแกไอ้ลูไรกะอันเอื้อยอตินาบบเนาะซิสเตอร์ตินาบบหรือว่าเป็นทางัพหุกิุส์โบเป็นทางอันไม่เวียงบบเอลดัดบบเนาะอู้หลายๆคนพีน้องเอ้นเนาะไม่เรื่องบอขอบุกขอบใจหลายๆเนาะเอน็นีโบเนาะ ขอให้อ่าลารลวยกว่าเกา่าอยู่ดีมีแหงเดอเอ้อเนาะอ่ะในเมื่อพ่อเล้วบานนี้เอากาเสด็จไปสัมภาษณ์ทางนังเอกเพิ่นว่าอ่าเพิ่นไปหอดใจเนาะเมื่อนีนอ่เนาะอ่ะพี่น,อน้องเดี๋ยวขอนุญาตกลับกล้องดนอนเด้พี่น้องเด้อ่าสบายดีนั่งเอกสาติดไหม่ก่อนเนาะ สบายดีนางเอกสบายดียไหมบายดีเป็นอะไรช่วงนี้ถึงฮอดอ่าฉากที่ว่านางเอกนี้จิตใจมันอยู่กับร่องกับรอยป่ก็อยู่อยู่ธรรมดาอ้ากูยิ้มไร้ด้ว <laughs> <laughs> ยเป็น,งงนอะไรนางเอกตอนนี้เขาชึกจงังไง ฮะมาแต่ใช้กินหีมาแต่ใช้มา,ใชมาแต่นาะมาแต่นาะไม่เท่าแก้วไม่เท่าแก้วอไปเยี่ยมเพินเพ่นเพิ่นเจ็๊ยมโซบุกินนอกเขาเพิ่นเป็นอะไรอยู่นอนบุกินนอกเขาชอบแลบ้วบ่ด้วยวันไดก็อนนอนบุกินเขาเมื่อนี่บุกินบะรุ่อผูอ้เท่าเนาะตามประชาผู้เท่าเนาะเม,มื่อยเมื่อยอ่ะตามประชาผู้เท่าพี่ลองเอยอเนาะอ่อนเพียเปียรอยฮะเละวายฉันชาอย่างนั้นเองเมื่อว้นเอายั้งอันนี้นะ เบคเก้<ไ>เอาขี้เกะไปใช่พักบ่ใช่พักเออตักขี้เกะไปแล้วกระจายกันละมือลอยไปน้ำบ่บโดโดม่ได้ลอ <laughs> ยเออธรรมดาอยู่ธรรมดาอย,ยูยย่เออคือว่าได้ข้าวช่วงนี้นางเอกนี่ที่นอนพระเอกบ่ใจบันอยูก่กับรลองกับลอยบอ่ที่นอนกับนรำมดาทึงขันตอมใจเลยบ่นี่เป็นไข่เป็นดาวเลยบ่ไข่อย,ยู่ไข่ใจอยู่่เรื่อนอะไรไข่แล้วที่นอนเนาะ เออตอนนี้ฮอดฉากนางเอ,งอกเอานางเอกที่ว่าเออกินฮอดพะเอกกินเมื่อยน,นอนบลับช่วนนี้แม่นบอกเรื่องความึงขันนั่นบ,นบอ,อกมดขันนั่นเนหรออกินฮอดดีชื่อกินฮอ,อ,อ็นอะไ,ไดทุเมื่อนี่ประเทศงานบ่เมื่อนี่เมื่อนี่เหตุงานเมื่อนี่เออเมื่ออื่นไหนมื่นวันทิดผักบ่เมื่อผักบื้นมื่นนี่จะระไฟนางเอกมีเวลาคุยกันมืม้อ แต่จะเท,ท่าไรสักบิ้นมือชออิวเออเออนาะอ่าพี่นงหน่อยถือว่าไข,นะข,ข่แนยเลยเนาะไข่แน่เป็นข่าวเป็ะไข่เช่าหมล่ะบอไม่ไข่ก็ไข่แน่เดียวเออเป็นไข่ขะนะขก็ใช้เสาเสาไขา่เนยเนาะอันเมื่อาถ่ายคลิปไอซ์อนไห้วห่าในเวลาถ่ายคลิปโดยอ่าโดยเนาะจื่ออยู่เนาะ พี่น้องเอนะ้เนาะบที่เลยพี่น้องเอ้ยคมือนี่ขนาดตู้ซิดไปเตะบานชั่วโมงเดียวนึงกะกินทอดลูกกินทอดเมียจ่อยจ่อย <laughs> บที่เลยนะ <laughs> เนาะเฮ <laughs> <laughs> งก็ติดข่าวไม่ป่ามันนี่เออเฮงก็ติด,ดเลยข่าวไม่ป่ามันนี่เฮงกินทอดใจจ่อยเลยเนาะอ่ากินทอดบัวเลยเ้อ่าอบที่บที่พี่น้องเอ้ยรดเอา เนาะพระเอกกัไปปฏิบัติหน้าที่เนาะแสดงเขามาขันพระเอกกลับมาแบบบมีเงินครองมาอย่างนี้นังเอกอ่ะนักเอกกยังเชียร์พระเอกคือเก่าปะเชียั์คือเก่าแก่ีหพระเอกเป็นคนดีเนาะแค่ไหพระเอกเห็นอยู่ดูมันเนาะเห็นเรื่องเห็นงานเนาะดูมัน สังเกตเมื่อพรเอกตอนพระเอกอยู่นี่เกี่ยวเข่านี่ก็ไว้เนะเาทะทั้งหมดไม่ได้อยากพักทอนในะเกี่ยวเข่ากัเกี่ยวจนเท่าพระเอกพาขึ้นพี่น้องบัดเกี่ยวก็แม่ไม่ได้อยากอยากพักออเกี่ยวกับแม่อยากพัก,พอ,กอายิ่งทอไรแล้วาทางป้าเพื่อนกันเราไปเราไปมุกพี่น้องเลยเนาะแม่ตัวชิดแกยังบได้มา,ากัดพันชี ได้ <c oughs> ยังแน่บอกมาผากหรือว่าไปบางมึงเทือแล้วไปแล้วก็เมื่อยแล้วก็บ,บริชื่อยังอ่าบางเทือแล้วคืออยากชื่อมาผากแล้วก็ชื่อาดอกเป็นกระต้งขนมพี่น้องเลยมาสั้นแหละแม่นังเอกได้สักขึ้นตอนไปคือไปน้ำกันไปแล้วเราเมื่อก่อนมาณก่อนเมื่อเดิอนก่อนเพิงเติมว่าไปพุ่นมาบางกี่นี่นะหากมากินกกนี่มากินนี่ไปได้เห็นแต่เช่าพู กินข้าวเที่ยงอย่าพูดเลยกินข้าวเที่ยงอย่าพูดได้เพียงกินแกะกระปูแกะกระปูอ่าเพิ่นไปเยี่ยมแม่เฒ่าเนาะแม่เฒ่าอันนี้ก็เพิ่นจะไปเยี่ยมนี่แต่ข้าวพอเฒ่านอกมาเา้าโซ่นีแล้วกับมะเฝ้าเนะาะมะเฝ้าเฒ่าเฒ่าตายเจ้าก,กับท่านบ่ท่านท่านเห็นบม่พอเฒ่าโซ่จนเฒ่าตายเห็น <c oughs> เออเจ้าตอนคิดว่าประมาณจะปีตอน,น่ะประมาณยังพอเท่าจื่อควมบ่ อยู <ừ> à, ่อ่าทำทำโดยติงลีไงกัวไงกัวเซล่งบ่กเราก็ห้าเสียเนาะห้าหกเจ็ดปีนะเกษียห้าหกปีตอนนั้นเจ้าเจ้าเป็นพญานะบ่ยังจะไปนะบ่ไทยตอนยังอยู่ยังก็แสดงว่าเฮิงเติบแล้วยังอ่า เลยไปเยี่ยมแล้วเนาะเยี่ยมเราพี่น้องไงเนาะอากาศหนาวอากาศหนาวนังเอกนี่แห้งคิดใจอากาศแบบนี้นี่เล่าให้่พังรู่เวลานอนนี่หนาวป้ะนังเอกก็หนาวเออหนาวก็ตุ้มผ่าแล้วตุ้มผ่าวะที่อุ่นอยู่อะไรตุ้มผ่าอ่ะอุ่นอยู่ อันนี้บอกขึ้กอดฝ้าเอกได้เนาะคือ,อแน่แะเรื่องอะไรอ่ะ,ะก็มือชึกตอนนี้อยากให้ฝ้าเอกมาอยูอ่บ่อยากให้ห่างเงินก่อนให้หา่างเงินก่อนทำให้กำหนดได้สำดก็จสำนั้นสมมติว่ามันบอกพ่อบระจุ๊บเงินขระโดงได้สักกระเป๋บบา,า,าบกาาา่กระเป๋าอันจดแม่ได้เนาะ ใ้พระเอกติดเหนียวเนาะติดเหนียวสมมไติว่าขะดองสามสิบล้านกันติดมะนาวอยู่หันได้เนาะติดหันแล้วหันสิบป้าสิบิิมกระได้ใช้หนีมะนาวได้เนาะอ่าแย่็มอยากให้มีเมื่อนั่นหรอกพี่น้องอันนี้คือการติดไว้ให้ไปเอกหาเงินใช่น้ำล้างเนาะบัดเอากันเนาะอ่าอ่าพี่น้องไยเนาะความจำเป็นแต่ที่แกมีเจาเมื่อใส่ชวนพักบอก มื่อใส้นานพักแล้วเ็ดใหญ่เต๋อบ่แล้ก็เลยชงนานพังเบิงมืออื่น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 โบว่างมืออื่นได้ไปนอกมืออื่นเกี่ยวบ่อขาวยังบ่ยัางยี่หรอกยังโมเกย์คัะมือหือยันมือหือพุ่งแต่ชาปีน้องเพราะว่าช่วงนี้กะกะให้นางเอกผักพรแน่นากเอกก็บอุบัตเห็ุเวียดเยาก็เลยจะชิดก็เลย ช่วงพ่อนๆลงให้นักเอกแบบว่าให้นังเอกอนั่งสมาธิให้นางเอกพักพอนแห้ที่ใจอยู่กับเนื้อกับตัวสะก้อนพี่น้องเลยเนะาะอย่ามีนังเอกอย่าขึ้นไลายเนาะเรื่องพระเอกกันเลยขัน่าไปหาเงินมาสำใดก็เอาสำนักไหนใหไ้ได้มักหักกันเลยมีแต่พากันอยู่กินน้ำกันเบิ่งแย่งกันเพอเห็ะได้ไพระเอกกับบุมีถูกเนากจำเป็นเท่านั้นแหละ มันกับบูเมนได้เคยชมว่าถูกยากบูมี่อยากให้มีคันบูมี่กับบเอากับบูทึกแบบบูมี่ก็อต่ยาหลายคู่อยู่บูมีก็เอากันกันยังหลายคู่อยู่จีเป็นยังเนาะคาดองกติดหนีไว้บอกบอกกันพระเอกมาได้กับพระเอกอ่ะอันบัดเอากันกับพระเอกกันดูแล่เฮาดูแล่ชีวิตเฮาอ่าแบบนั้นแหละพี่น้องไยอ่า ก็มันก็ขิดอย่างไรมีแต่รู้ว่าคิดหอดเวลาน้ำยามสีนอนบ่เแค่ม,ม,า <c oughs> มาลาย,ยู่แต่อากาศดาวนี่คิดหอดเด้อเนี่ยไอขิงเด,ด้อเนาะต้มฟูมเขาอุ่นเนาะเป็นอย่างเนาะอุนนะอ่นอยู่ดีต้องเลยใช้ปลาแขกยังใช้อยู่บ่ใช่อ่าฝรั่งฝรั่ท่านไหนยังหัดได้อ่าเอามาหมัดมันจะใส่เส้นเละใส่ปลาแขก ฐานพระเอกหรือว่าผัวเบิ่งคลิปดูนี่ผักถึงเพื่อนได้เองสมุทรปราการถ่ายกินหอยกินเถียงนะถ่ายกินหอยกินเทีงเพื่อนท่านี่ว่าเชื่อยังอีกผมไม่เชว่าแล้ว <laughs> เอเอ,เอพี่น้องเอ้เนาะครับพอดีตัวซิสแจกชื่อดอกบัวชื่อดอกบัวให้มาน้าอย่าน,นี่เพอนมาขายดอกบัว ซื้อคนละอันไปกินนี่เอาตัวชิ้นอันหนึ่งดงอกบัวอ่อ,อนแน่พี่น้องเอ้ยแต่วันก็มีตัวอ่อนตัวแกพอดีหวานคักก็เลยซื้อให้มะนน้าใช่หมาบมมกบัวบพราะเป็นดอกบัวหมากบัวนี่หมากบัวนี่เออคำดอกบอัวมันจะเป็นคือดอกไม้มันก็เป็นดอกเนาะเป็นดอกแสดงว่า <c oughs> ไอ้บอัวจากทิพย์เนาะชอลลี่ชอลี่กูจับมะนา้วกูจับโอ้โเวลิกูดฮ่าฮ่าอยู่อันเดอร์สเต็ป ฮะมึงจับเอเดนนู้ใช่ป่ะคอยมึงจับจีดัตเดอเออได้เอเด n นู้เอ n ดนนู้เออเออเนาะพอดีแซ่บพี่น้องพอดีหวานบุ้่วันนี้ไอ้ซื่ออย่างฝากเพคนแล้วก็ตอนนี้เงินน้ำมะนาวเงินน้องมะนาวเนาะพี่น้องที่จะไปซอยดองบ่ไปเป็นซื้อพักหย่าค่าทิ้งพี่น้องไอ้เนาะ หรือว่าซื้อในอยู่ในกิน่นตอนนี้หากมีอยู่หนึ่งล้านเดอิอพี่น้องเดอ้อหนึ่งล้านตายมันละ80แปดสิบพันพี่น้องเนาะตายมันละ80แปดสิบพันบริด้แตะได้ต้องเนาพี่น้องอยู่นํำตัวสิบเนาะเอาไว้บัตรก่หอดสองอาทิตย์จเะเชได้ประกาศบอกอีกเพื่อว่ามีเอฟซีคนหลายท่านยูพคนอยากซอยนะมานะแต่ยังบ่ถึงเวลาเนาะให ใครจะหอดเวลาก่อนไปอ่าจังว่ากันนอะพี่น,อนอ้องเลยเนาะแต่ยังมีเทวดายังมีนางฟ้าเพิื่อนจะะสกมนณฑายิบยืนความช่วยเหลือมาให้มาเน่าอยู่เรื่อยๆอยู่ดอกพี่นองเลยอ่าอ,อยากนอนบนนอนใหม่เด้อบอ,ย,อยังอ่อยู่ได้ว่าอยากนอนอยากนอนเลยถาพระเอกก่อนบ่ถา,ากก่อนเฮ้ยส <c oughs> ักกันก็มีเลยเนาะมีนะน เชิญพระเอกไปอยู่หน้าเป็นไหนขันพระเอกมาเนี่ยนอนหน้าเป็นไหนนอนหน้าก็ไระไรยังมันจังมันทำบุญไยแล้วเอาโคมได้สามสามไปข่มจะสามอันสากไว้เป็นจักไปใช่บุหินทำมาตือจักเอาอีเชียอดเด้เสียอดเด้เนี่ยมาตือไปอยู่มาตือไปขายบ่จักถามมันมาเ่ได้เอาไปน่ะเอาเหรียญน้ำเม่นในเฮือนเลยเม่นในเฮือนทำมาตือก็บุหิน ที่อาจจะคม้มเฮียเลยเลยแท้นี่เฮียแหะตัวชชเชื่อนชองเชนนะตัวเจ้าเชื่อนบ่แมน่นตัวอันเผกออกมายังไริเฮียยังอ่ะสามอันพูดยาแล้วขิดว่าข,ของเล่วเฮียักชาดีๆเลยักชาวไว้โบมือเฮียฮะโบมือเฮียว่ะจะได้เขาเอารถถีบได้ไปกันระวังเด้อแม่นายเฮื่อนได้เผยโคมนะ ปฏิบัติปฏิบูรียติโดยเช่นโดยดื่มไปเลยขอโทษไหมขอโทษโทเอฟซีเลยขอโทษเอฟซีได้เพื่อนเนาะว่าอะไรกับเพื่อนอย่าลืมเด้อกินบ่โดยอ่าแค่เชื่ออย่างกินพี่น้องเอยเนาะเออกำลังฮอดตอนที่แนะนำพระเอกกับนางเอกไปใช้ชีวิตอยู่อ่าอ่าอยู่ ป่าละโมะพี่น้องไงเนาะอ,อยู่อเอาไปไประจนภัยอยู่ออยู่แคมป์ป่าพี่น้องไงเนาะอยู่อยู่ใส่ซีอยู่กับธรรมชาตาิจังสบายใจมันจังบ่ได้อยู่กับลกภายนอกหลายมันก็บุ่นวายขางเฮือนคือมาเฮือนมันกับบดญม,ม,มีอย่างเห็ดเป็นเราปะบ่มีมีแต่ตอนเว้นชีกะฉากไว้โทรศัพท์บมุมีเบียกก่ะแม่อยู่เฮือนเลย เจ้าก,ก็ดูหน้า,ากับผัวําว่ามมเตอร์ไปทํางานแต่เจ้าก,ก็สากไว้โท,ทรศัพท์โคมอแต่ว่ายามนี่มันกับพอนอนมันมัน,มน,มนอากาศมันพรีคักเนาะเย็นมัน,ยนนะเย็นเนมมาะเป็หนาวพ่อนสุ่มโคมแบบพอดีกอดกันพอดีอุ่นเนาะ <laughs> เอออาอาอย่าเขาก,ก็สากไว้อะไรสิ่งเร่งที่เอากะ เอาออกไปโทรศัพท์กับมีอันาน,านาันะมีแบตมีอย่างแล้วก็เบึ้งนั่งอยู่ในโทรศัพท์มันก็ได้ทัพไปเอกโอ้ยอมแม่มอมแม่มักปันยังอ่ามันก็คักไปอีกแบบนึงอ่าลองเบิ้งกินลองเอ้เนาะอ่าเข้าไปอยู่เพื่อนมันก็นหลายคนเพื่อนเพื่อนหลังน้อยแบบเวลาบอกฮักกันเนิน ม่ไ <S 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 ยินเนาะจิ๋กล้าบอกครักนะเออไอ้แกแต่ว่าไฟฟ้ายังบ่มีเนาะบ่มีน้าใสมีแล้วพี่น้องเอ้ยมีได้น้ำใสแต่ว่าไฟฟ้านล้วน้ำมันสกึมเป็นคนจัดการอแต่ว่าไฟฟ้านี่ค้ามจากคันมีเงินดึงใส่กัได้ยุ่งกับใจครับมีเนาะสาวไพ่เนาะได้แถวอันโตขังหน้าอันเฮือนเพือนเวลาอัน เขามีไฟผ้าบ่เหินอ่างนไรมีเออแถวนั้นมีบดหน้าบ่จันมทร์มีออคำมากก็เปิดไฟหุงสเปิดไฟหุงแล้วหน้าบวบมันก็มีอืทั้งเหจะนาเจ้าเหลตนาเท่าเออพี่น้าะไปเนาะกระอักกระนาวโอู้ย่าเย็นจะเจริชั่งจีนี่กำลังกำลังรับหลุดพ่อเอิร์ดมาเนาวมาว่ะสันเดิ กินข่าวกํายังมือแรงนี่แรงนี่ต้มหอยได้มาเสร็จเมฆุ้มห่วยดัดนะห่วยห่วยนะห่วยมีห่วยอันขามไปนะบ่ห่วยแค่กูขำไม่ได้ห่วยห้องแค่ห่วยใหญ่นะเออห่วยภาคพุ่นนะภาคพุ่นเออห่วยภาคนะตัวเข้าไปพุ้ทีิแมนโบแมนได้ห่วยใหญ่ยันเํายางขามมาแล้วแมนห่วยใหญ่ตอนนั้นสีน้อยกว่าห่วยตอนนั้นะ น้อยกว่าน้อยกว่าไหนน้ำมีน้ำบ่มีอ่ะยังโมเหงค่ะเนาะบัตรอันหวยอันท้อย่างห้ายางขวบนะยำหลงมันแหงบ่แหงการเขียนน้อยยำหลงอะไรยำไลงแหงอันต้นนี้ตัอไหมอะไรตัวไหมตัวหวยใหญ่บ่อาชีพก็ได้ขึ้นมานะบกนะบังตัวนั้นนะแหงบ่เหงอแต่บ้านมันเลือกมันก็ไม่เลือกปรนเดี๋นะ เขบาบอกมาได้พี่เอ,อ๋อแห้งไ้สหรับนอ่ะพี่ลองเลยนะมีอย่างเชื่อ,อป่ะมีอย่างเชื่ออ,อีกป่ะบอมยพี่บ๊มีป่ะบ๊มีอ่อจะหักษาสุขภาพอย่างราสา้สุขภาพสุขภาพเขาเมืม่อยกะบ่นเวียกกะนอนพักปอล น้ำอาบในสุสูบูแห่งสิพันแต่งหน้าทาแป้งแก้มแดงแล้วก็โทรหาพระเอกเออเอาแล้วบอคี่เจ็บใายแล้วายแล้วด้จะชอบชอบชอบีหาบเมื่อบอบ่ะเนี่ยหบเมื่อเอาอันนี้เมื่อไหนกับไปอเมรคกานอีกบอนได้ว่าถือมาเลยจุพ้นถือมาจะเช้าเนี้ยว่าป้าไหม เอาว่าตอนเลี้ยงยางใบนี้กคือบุเห็นถือถือแต่ขันจอกใช่ดอกเอเอข้าบลงเอากี่วันเจ้าบ้านนั่นนะมากลับลงเอาอีกแล้วขึ้นมาอีกกี่นี่ยไม่คา,านนั่นเลยไม่คานนั่นกลับกระสอบมาเลยกระสอบมาขึข้นมากี่นี่ครบับมืึอเอาอยู่เพื่อนคุณบ่แมนต้าส่งบุถือมาไว้ไว้ถือของี่วบานชิบะมาเอาไปคือบุมื่อย์ไปไหนละบ้ามาหาบ้างข้ามาจากอยู่เพื่อนเนี่ยเช่งเนี่ยนะอะไรบ่ เดี S <S ๋ยวอยู่แต่ว่าแข็งเป็นอย่างพวกภาคพื้นนี่อพนอนได้แล้วยีแข่งกัะปั้นเลยยางลายนะบ่บเป็นยางลายนอนอยู่ลุกขึ้นมาโดนมีแข่งปั้นเอาฮ้ยนอนอยจะใชอยู่เพื่อนนอนยื้เพื่อนมีแข่งปั้นเจ็บเลยอือเป็นน้ำยางหลายเองเป็นน้ำยางหลายยางหลายมันกะ บุรีเนาะอ่ามันก็นมีชวนเชียร์คือกันพี่น้องไอ้ว่าสุขภาพมาบอเคแห้งอะนะเอาพี่น้องไอ้เนาะเดี๋ยวพังบึ้งว่ามเมล็งป้าเพิ่นได้ชั่งมาอันได้ของฝากของต้อนใชิญลงไปหาเออมีแต่ว่า,านั่นางเอกอะอันอย่าขืดร้าย เฮียตอมใจกินเข่าก็ได้นอนรับว้าวอ, <c ười> <c ười> อ่ะนะเดี๋ยวฮอดเวลาพระเอกกลับมาดอกตอนนี้พระเอกยังไปสูลบอยู่เลยยังไปออกตามหาของวิเศษกลับมาหาหนังอ <c ười> เองแต่ว่าพระเอจกจะชี้ได้หลายได้น้อยสําเลยเขากับบุู้พี่น้องไปตามนัในไม่น้อยได้หลายก็ไม่ได้จังไปหาเอาไหมเนาะ อ,อาจบทิปแล้บาทนี่มียากจะฝาถึงพระผยยู้ใหญเอฟซีอ้าวฝากเช่อถึงเลวฮะฝากเ่อใถึงเพื่อยู่ดีไหมเฮงยูดมเเก็บจะได้ขคนไข่างมีนเ<อ>านาะทำรวยวัเกาเอา้าวอย่าลืมถือมาด้ออันน่ะทำวัวนะอ่าซีมือรู้ซมือแซ่บอนอนละเนเอฟซ<ช>ีมงดูเมือร,มมราปิดกล้องี๋ยวคอยเอาขึ้นให้เม,มือเคยอยู่ปะ เคยบอกไอ้ปิดกล้องแล้วไอ้เอาคืนนี่บ<อ>เครื่องขอเงินนี่บม่เคยดิเงิคยอ่าไอ้ปิดกล้องแล้วเอาคืนนะแช่คบอ้ะเช็คแกบางอยู่ในนึงรีบไลนะ่เนาะฮะมารีบไล่ยเหรอมันฝาบบอ้มันฝาบแห้งบอ้มันรีบเนาะมันมีในเลยเออโอ้แตกต่อยเลยแซ่บอยู่บ่มักอยู่บ่แซ่บ โม่กันเด้ออ้าวออมามัีสบายดีเจียไหมขวเมื่อบ่ลืมเมื่อนี่อ่ะประ่วงลืมบอลืมนะอาโอเคพี่น้องเอ๋อกินนี่ก็ได้ผมนี่ยังลายอ่าลมกำลังอีกมาเอาสิแเจ๊บพี่น้องเอยอันนั่งขนจีหามขีเจบเมื่อไ้บ้านขันจีหามขีเจ๊เมื่อไ้นางเอีกโห อาต่อชิถือไม่ได้บ้าหมักบัวก,กันนี่ใช่อนามาดูระเอกเอ้ยฟามาเด้อหาเงินได้ลายเลย้าหาผีเจ็ไปนั่นเอกเมื่อกี้นันเอาตายตายเจาน,นในรอบประตูนี่นักเตะฝืนหอนนะนักเตี ตอนนี้นางเอกก็กําลังเดินทางกลับบ้านนะครับท่านผู้ชมนางเอกก็มีความคิดใจลอยนิดหน่อยอาจจะคิดถึงพระเอกที่อยู่ห่างไกลแต่ก็ส่งกาลังใจให้พระเอกทุกวันเขาก็ได้โทรหาพระเอกทุกวันอตอนนี้นางเอกก็กินไปด้วยแล้วก็เดินไปด้วยมันจะมีความสุขถ้าพูดถึงเรื่องของพระเอกสาวบ้านี่เด้อฮะ เ <laughs> อาโชคดีโชคดีพี่น้องเลยไปแลี๋ยวเกพี่น,องงน้องเอเนาะสำหรับคลิปนี้ก็หยอบในเอกเพิ่นให่เพิ่นมีห้อยยิ้มใหม่เพิ่นมีความสุขเนาะถือว่าบัมบัด,ดจิตใจใแข็งลังใจกันไปกับบวกเพิ่นเนี้ยลองคึดนไลน่เนาะอันมามักฮักกันมีบุมีก็ให้เอาซะนั่นแหละพี่นองง้นองเลยแลเบิ่ง,ง,งแย่งกันเนาะ เหตุใดเชียวให้คล้องก็ถืออยู่ถือลายกันนักเลยพี拜拜่น้องตัวใดพอวบางได้เอาก็วบางตัวใดว้างว้างม่ได้อดีเอาก็จังบัวางตัวใดงานได้เอาก็บงานเนาะเหตุใด่ับมันก็โลกของมืองนี่สังคมคุณไม่ได้ก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยแต่กับให้เกินไปนะพี่น้องเหตัุใดว้างได้ก็วบางงานได้ก็บงานคือว่าเนี่ยหิวไปลายหักไปลายกันนัก นะพี่น้อยเนาะขอบุญขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องเอฟซทุกท่านทุกคนที่อยู่เคียงข้างเป็นกาลังใจกดไลค์กดแชร์บึง้งบุขบคขับโฆษณาคอมเมนต์กันเข้ามาเนาะขอบคุณทุกท่านยูดีมีแหง้งสู้กระพาพแข็งแหง้งบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเองินและน้องทองไหลเขาเบิดสุขสู่คนพี่น้องอธิษฐาขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้เอ,อ